สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ในลานบ้านขนาดเล็กที่ถูกประดับอย่างสวยงามในเขตตะวันออกของเมืองอัศนีฟ้ากระจ่าง เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานที่อยู่ในชุดสีฟ้าน้ำทะเลที่เผยร่องอกให้เห็น ชุดนี้เข้ากับกระพรวนสีชมพูเล็กๆซึ่งทำให้สายตาหลายคู่ต้องจับจ้องอยู่ตรงนั้น นางนั่งจิบชาอย่างสบายใจ ชานี้เป็นชาหอมนาคามังกรชั้นยอดซึ่งมีราคาเท่าศิลาสวรรค์ 1,000 ก้อนต่อห่อ ซึ่งหนึ่งห่อสามารถชงชาได้เพียงถ้วยเดียวเท่านั้น ผู้คนนั้นไม่จำเป็นต้องดื่มมันเข้าไปเพราะเพียงแค่กลิ่นของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกเบิกบานใจได้แล้ว นางมีริมฝีปากที่นวลฉ่ำและมีเสน่ห์ทุกครั้งที่จิบชา นางค่อยๆหลับตาลงและจิบชาทีละน้อยซึ่งท่าทางของนางดูสง่างาม สงบนิ่งและดูเป็นธรรมชาติมากหลังจากผ่านไป3 นาทีนางก็ดื่มชาถ้วยนั้นจนหมดและค่อยๆลดถ้วยลงและลืมตามองไปที่สาวใช้เสี่ยวหงที่ยืนอยู่ข้างๆนาง นี่มันผ่านมากี่วันแล้ว สาวใช้นิ่งงันไปก่อนที่จะตอบเบาๆว่า นายหญิงมันผ่านมา3 เดือนแล้วเจ้าค่ะหมาป่าเดียวดายไม่แสดงตัวออกมา2 เดือนแล้วเจ้าค่ะผ่านมา3 เดือนแล้วสินะเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานบยักหน้าและเอนหลังนางหลับตาเพื่อพักผ่อนและหยุดสนทนาต่อ สาวใช้รอสักพักหนึ่งก่อนที่จะทำลายความเงียบนั้นนายหญิงผ่านไป2 เดือนแล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าหมาป่าเดียวดายจะตายอยู่ในสันเขาอัศนีนะเจ้าคะเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานไม่ตอบอะไร นางเพียงแค่โบกมือและส่งสัญญาณบอกให้เสี่ยวหงว่านางอยากอยู่คนเดียว เสี่ยวหงจึงไม่กล้าพูดอะไรต่อและออกไปที่ลานบ้านเงียบๆนางกำลังจะไปเดินเตร่ที่ตำหนักเจ้าเมือง เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานมักจะพักผ่อนในเวลานี้ ซึ่งทำให้นางสามารถพักผ่อนและออกมาข้างนอกได้ แม่นางเสี่ยวหง เสี่ยวหง ผู้คนทักทายนางตลอดทั้งทางพวกเขามองและคานพนางมาก ซึ่งมันทำให้นางเชิดหน้าชูตาได้อย่างสบายใจ อีกไม่กี่เลี้ยวนางก็จะถึงถนนเส้นหลักที่จะไปยังตำหนักเจ้าเมืองแล้ว และในตอนนั้นเองก็มีคนหลายสิบคนในเมืองวิ่งมาทางนาง พวกเขารวดเร็วมากและเกือบจะชนนางแล้ว ใบหน้าที่งดงามของเสี่ยวหงเริ่มเย็นชาทันทีและในขณะที่นางกำลังจะบันดาลโทสะออกมา คนเหล่านั้นก็ได้มุ่งหน้าไปยังตะวันออกของเมืองแล้ว ชายสองคนที่นำคนเหล่านั้นไปคือป้าเตาและหัวหน้าหลง และมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนตามหลังพวกเขาไปมากกว่า10 คน เสี่ยวหงเหลือบมองและเงียบไปพักหนึ่ง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เหตุใดป้าเตาและหัวหน้าหลงถึงได้รีบร้อนเช่นนี้ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านางครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งและเมื่อนางเห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนและขอบเขตจินกังขั้นสูงสุดพากันวิ่งไปทางตะวันออกของเมือง นางก็รีบกางแขนของนางออกมาและตะโกนว่าหยุดโดด แม่นางเสี่ยวหงมีอะไรให้เราช่วยหรือผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้งสองคนนี้เป็นลูกน้องของหัวหน้าหลงพวกเขาจึงรู้จักเสี่ยวหงเป็นอย่างดีมีเพียงไม่กี่คนในเมืองนี้ที่ไม่รู้จักเสี่ยวหง เพราะยังไงนางก็เป็นสาวใช้ของเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานดวงตาของเสี่ยวหงเป็นประกายเย็นชานางถามว่าเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมหัวหน้าหลงกับป้าเตาถึงรีบร้อนเช่นนี้หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนป้องมือและตอบว่าแม่นางเสี่ยวหงหลังภูเขาอัศนีมันถึงกับบอกให้พี่ใหญ่ป้าเตาไปเจรจากับมันที่นั่นอย่างโจ่งแจ้ง ตอนนี้ข้าต้องไปแล้วข้าขอตัวก่อนผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้งสองป้องมือและรีบออกจากเมืองไปพร้อมกับคนของพวกเขาจึงทำให้เสี่ยวหงขมวดคิ้วและบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างสับสนว่าหมาป่าเดียวดายยังไม่ตายหรือ เขายังให้ป้าเตาออกมาเจรจากับเขาด้วยนี่เขาเหนื่อยที่จะมีชีวิตอยู่แล้วหรือไงนะ เป็นไปได้ว่าหัวหน้าอีก4 คนก็จะไปที่นั่นเช่นกันไม่ได้การละข้าต้องรีบกลับไปรายงานนายหญิงเดี๋ยวนี้เสี่ยวหงรีบกลับไปที่ลานทันทีและใช้เวลาไม่นานก็มาถึงลานหน้าบ้าน นางเดินเข้าไปอย่างรวดเร็วและพูดเบาๆเมื่อนางอยู่ที่ประตูของโถงใหญ่นายหญิงเจ้าข้าหมาป่าเดียวดายปรากฏตัวแล้วเขาต้องการเจรจากับป้าเตาที่สันเขาอัศนีป้าเตาและหัวหน้าหลงนำคนของพวกเขาไปแล้ว ข้าคาดว่าหัวหน้าคนอื่นๆก็จะไปที่นั่นเช่นกันเจ้าค่ะเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานลืมตาขึ้นและหัวเราะออกมาซึ่งมันทำให้หน้าอกของนางสั่นระรัวอย่างต่อเนื่องและกระพรวนเล็กๆที่หน้าอกของนางก็ส่งเสียงออกมาอย่างไพเราะ นางลุกขึ้นอย่างเหนื่อยเหนื่อยและพูดด้วยรอยยิ้มช่วยข้าแต่งตัวเราไปดูการแสดงกันเถอะเสี่ยวหงรีบเดินเข้าไปข้างในและหยิบเสื้อกันลมที่ทำด้วยขนจิ้งจอกมาสวมให้เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานหลังจากนั้นนางก็ถามว่า นายหญิงเราจำเป็นต้องนำคนไปกับเราด้วยไหมเจ้าคะไม่จำเป็นหรอกเราเพียงแค่จะไปรื่นเริงกับการแสดงเท่านั้นไปกันได้แล้วหลังจากนั้นเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานก็หายใจออกมาและบินตรงขึ้นไปทันที เสี่ยวหงเองก็ตามนางไปอย่างรวดเร็วและพวกนางก็ตรงออกจากเมืองผ่านประตูเมืองตะวันออกนอกจากตระกูลลู่แล้วจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้บินในเมือง แต่มันไม่รวมเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานซึ่งมันเป็นคำสั่งพิเศษจากตระกูลลู่นางไม่ได้บินเร็วนักเพราะมันมีม่านพลังโปร่งแสงอยู่รอบเมืองอย่างไรก็ตาม มีแสงสีชมพูสาดส่องออกมาจากมือของเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานและจากนั้นนางก็ทะลุเกราะม่านพลังไปพร้อมกับเสี่ยวหงและบินตรงไปยังภูเขาอัศนี เมื่อพวกนางออกจากเมืองไปก็เห็นคนเกือบร้อยคนทะยานอยู่บนฟ้าซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นคนของหัวหน้าสี่คนที่เหลือเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานไม่ได้ช้าหรือเร็วเกินไป ชุดและเสื้อกันลมขนจิ้งจอกของนางปลิวไสวไปเพราะแรงลมขณะที่นางบินตรงไปข้างหน้ากระพรวนสีชมพูเล็กๆสั่นและส่งเสียงออกมาไม่หยุดนางลูบผมของนางจนเรียบและมองทางตะวันออกก่อนจะยิ้มจางๆฮ่าฮ่า เสี่ยวหงข้ารู้สึกว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงในเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างแห่งนี้ เสี่ยวหงไม่ได้พูดอะไรออกมาและเพียงแค่เม้มปากในความคิดของนางท้องฟ้าจะไม่ถล่มที่เมืองอัศนีฟ้ากระจ่างอย่างแน่นอนและศพที่น่าเกลียดจนไม่เหลือเค้าความเป็นมนุษย์จะปรากฏอยู่ในภูเขาอัศนี ที่ภูเขาอัศนีนั้นมีชีวิตชีวามากคนกว่าหมื่นคนไม่มีใครนั่งเลยพวกเขาทั้งหมดยืนมองไปที่ภูเขาอัศนีทางตะวันออกอย่างตื่นเต้น พวกเขามองผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้ง30คนรอบๆภูเขาอัศนีซึ่งเป็นผู้ที่คอยนำกองกำลังเหล่านี้ซึ่งแน่นอนว่าพวกนั้นเป็นคนของหัวหน้าทั้ง6กลุ่มบนยอดเขาที่สูงที่สุดของสันเขาอัศนีที่อยู่ห่างออกไป มีชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำกำลังยืนอยู่ที่นั่น ทั้งสองฝ่ายยืนอยู่จุดเดิมที่พวกเขาอยู่ ไม่มีใครลงไปและไม่มีใครขึ้นไปที่สันเขาอัศนีเลย เหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนไม่พุ่งออกไปนั้นเป็นเพราะว่าชายผู้นั้นบอกว่าเขาจะกลับไปยังสันเขาอัศนีทันที หากว่าป้าเตาไม่มาเจรจากับเขาด้วยตัวเอง ชายผู้นี้ดูแปลกมาก ผมของเขาโล่งเตียนและยังไม่มีคิ้วอีกด้วย ซึ่งมันดูแปลกและดูน่าอึดอัดนัก เห็นได้ชัดว่าคนผู้นั้นคือเจียงอี้ เขาออกจากเมืองมาเมื่อ3 เดือนก่อนและหายไปจากสายตาของทุกคนเป็นเวลา2 เดือน เขาเคยออกมาชักกระเชิงหินอัศนีในทุกๆเช้า แต่ไม่มีผู้ใดเห็นเขาเลยในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา หลายคนจึงคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่มันน่าแปลกใจมากที่เขายังมีชีวิตอยู่ การปรากฏตัวของเขาทำให้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนรับรู้ได้และถูกส่งไปตามล่าเขาทันทีแต่ประโยคแรกของเจียงอี้ก็ทำให้ทุกคนตกตะลึงหากผู้ใดกล้าเข้ามาอีกเพียงก้าวเดียวเจียงอี้ก็จะกลับไปยังสันเขาอัศนีทันที เขาต้องการเจรจากับป้าเตาและหากว่าเขากลับไปยังสันเขาอัศนีอีกทุกๆคนก็ทำอะไรเขาไม่ได้อีกเหมือนเคยดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอป้าเตาเท่านั้นหลังจากผ่านไป15นาที กลุ่มคนหลายสิบคนก็พุ่งมาแต่ไกลป้าเตาและหัวหน้าหลงอยู่ด้านหน้าและจ้องมองไปที่เจียงอี้ที่ยืนอยู่บนสันเขาอัศนีทั้งคู่แสดงถึงความเกลียดชังและความคับแค้นใจออกมาไอ้เด็กสารเลวผู้นี้ทำให้พวกเขาต้องอับอาย พวกเขาแทบจะไม่สามารถตั้งสติได้เลยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาป้าเตาไม่เจอกันนานเลยนะ ดูเหมือนเจ้าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ หรือบางทีเจ้าอาจจะโง่ขึ้นด้วยเมื่อป้าเตาและกลุ่มคนของเขาผ่านภูเขาอัศนีมาในที่สุดเจียงอี้ก็เปิดปากพูดออกมาว่าทุกคนหยุดอยู่ตรงนั้นซะไม่เช่นนั้นข้าจะกลับไปในสันเขาอัศนีเดี๋ยวนี้แหละป้าเตา เจ้ามาที่นี่คนเดียวเรามาทำข้อตกลงกันเถอะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ